สวัสดีครับพบกับช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับวันนี้เราจะมา รับชมกันคำทำนายนะครับประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับซึ่งจะเป็นคำทำนายของ ทั้ง 12 ราศีนะครับโดยที่อาจจะดูได้ทั้งที่เป็นราศีเดือนเกิดหรือว่าลัคนาราศีเกิดก็ได้นะครับก็คืออย่างเช่นคนที่เกิดเดือนตุลาคมอาจจะเป็นราศีตุลนะครับแล้วก็ลัคนานะครับเมื่อผูกดวงแล้วก็ดูลัคนาแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ในราศีธนูก็ดูตุลกับธนูแล้วก็ควบคู่กันนะครับนะเราก็จะได้คำทำนายของ2ราศีนะครับไป ประกอบกันนะครับ ก็สำหรับในวันที่1ถึงวันที่15เนาะหมอเหลี่ยมขอแบ่งเป็น ช่วงครึ่งแรกก่อนนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นคำทำนายตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15พฤศจิกายนก่อนนะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดวงดาวเนี่ย3ดวงด้วยกันนะครับถึงจะไม่ใช่ดาวใหญ่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแต่ว่า3ดวงนี้ก็มีการขยับขยายในช่วงนี้แล้วก็เป็น3เรื่องสำคัญนะครับ3ดาวก็จะให้ผล3เรื่องนะครับสำคัญเพราะฉะนั้น เรามาดูกันว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทั้ง12ราศีในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับให้ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจนะครับเป็นแรงสนับสนุนนะครับให้หมอเหลี่ยมเนี่ยได้ ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ฝากกดแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับให้เขาเข้ามาดูนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆเนาะแล้วก็นำข้อควรระวังแล้วก็หรือว่านำสิ่งดีๆเนี่ยกลับไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเนาะนะครับเพื่อให้ที่ชีวิตของท่านเนี่ยจะได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของหมอเหลี่ยมก็คือ make your day lovely นะครับใครที่ติดตามหมอเหลี่ยมนะก็อยากจะให้เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผม
ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์และผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับนี่คือดวงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชม ดวงประจำครึ่งเดือนแรกกันได้เลยนะครับของชาวราศีสิงห์ครับ ดาวประจำตัวนะครับของชาวราศีสิงห์เนี่ยคือดาวอาทิตย์นะครับยังอยู่ในตำแหน่งภพที่ดีนะครับไม่เสียนะครับก็คือสหัชชะนะครับเดินโยกหน้าส่งผลดีนะครับอาจจะได้พบเจอคนมากๆในช่วงนี้นะครับพบปะติดต่อประสานงานนะครับทำงานเป็นทีมเนาะแต่พลังงานของคุณเนี่ยอาจจะน้อยสักหน่อยนะครับเหนื่อยง่ายนะครับเพลียนะครับช่วงนี้ไม่อยากทำงานนะครับขี้เกียจนะครับต่างๆนะ ก็ต้องบอกว่าชาวสิงห์นะพลังงานจะน้อยนิดนึงนะแต่ว่ามันก็จำเป็นจะต้องทำนะครับเพื่อความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะก็คงต้องกัดฟันทำต่อนะครับเพราะว่าใกล้สำเร็จแล้วนะครับเพราะมีดาวพฤหัสคู่มิตรเนี่ยเล็งนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การที่เริ่มใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ หรือว่าเรื่องของความสำเร็จนะครับก็จะ ใกล้แล้วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ดาวพุธนะครับจะย้ายในวันที่1นะครับพฤศจิกายนนะครับเป็นดาวประจำตัวในเรื่องเป็นดาวประจำในเรื่องของเงินของชาวราศีสิงห์เลยนะครับ ดาวนี้นะครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้าสู่เรือนที่ดีไม่เสียนะครับแสดงว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับการเงินเนี่ยจะดี นะครับดีนะครับแต่อาจจะมีรายจ่ายวุ่นวายบางเรื่องนะครับเช่นเรื่องของครอบครัวนะพาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของครอบครัวทั้งลูกทั้งแฟนนะครับต่างๆนะที่เราต้องไปจ่ายให้นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเขาเรียกว่า ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนในครอบครัวนะครับรวมไปถึงมีโชคลาภจากเลขที่มาจากเกี่ยวกับบ้านนะครับเกี่ยวกับครอบครัวนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับรถยนต์ที่ใช้หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำในเรื่องงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยได้ย้ายในวันที่3นะครับย้ายเข้าสู่เรือนกดุมภะนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ พอย้ายมาแบบนี้งานเข้ากดุมภะเนี่ยเขาเรียกว่างานจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับแล้วก็เป็นงานนะครับหรือเป็นธุรกิจที่เคยมีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งมานะครับอยู่ดีๆก็ศัตรูก็หายไปนะครับคู่แข่งที่มีนะครับค่อยๆล้มหายตายจากนะครับไปจากตลาดนะครับ ศัตรูก็หดหายไปนะแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งนิดเนาะการงานธุรกิจอาจจะผิดพลาดได้นะแล้วก็เรื่องของ ความผิดพลาดหรือว่าเสียเงินเนาะจากการที่ เรา ขาดความระมัดระวังนะครับหรือว่าทำงานผิดพลาดนะครับหรือว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับในเรื่องของ เงินที่มาจากงานต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะมีดาวเกตนะครับย้ายเข้าสู่เรือนการงานนะร่วมกับมนุษย์ยูนะครับก็จะย้ายในวันที่4พฤศจิกายนนะครับช่วงการย้ายวันที่4ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนิดนึงนะแบบฉับพลันอะไรแบบนี้นะครับหรือการได้รับข่าวเซอร์ไพรส์ต่างๆนะอันนี้ต้อง ระมัดระวังเรื่องการเดินทางไปทำงานอุบัติเหตุต่างๆนะครับช่วงนี้อาจจะเรียกว่าได้ร่วมงานบุญนะครับบุญนะจะเยอะหน่อยนะครับได้ร่วมกฐินต่างๆเนาะออกพรรษาแล้วนะครับก็จะมี กฐินนะครับต่างๆนะครับที่อาจจะต้องเข้าไปนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยเหลือเพื่อนๆรวมไปถึงเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเดี๋ยวเราเจาะไปกันทีละเรื่องเลยนะครับเริ่มจากเรื่องของการงานการเรียนแล้วก็ธุรกิจต่างๆนะครับ ดาวการงานนะครับของชาวราศีสิงห์เนี่ยคือดาวศุกร์นะครับจะย้ายเข้าสู่เรือนกดุมภะหรือว่าเรือนแห่งการเงินนั่นเองนะครับโอ้โห และก็ในเรือนของการงานเนี่ยมีดาวพระเกตย้ายมาในเรือนการงานด้วยนะฮะต้องบอกว่าเรื่องของการงานเนี่ย เข้าการเงินแสดงว่างานสร้างเงินนะ ชาวราศีสิงห์ครับช่วงนี้ใครที่ขยันนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำค้าขายทำในเรื่องของนายหน้านะครับ ช่วงนี้นะครับยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยยิ่งได้เงินนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของการงานนะชาวราศีสิงห์นะอาจจะมีเรื่องของงานที่เร่งนะครับด่วนจีเลยนะหรือว่าเป็นงานที่คนมาขอให้ช่วยนะนอกเหนือจากงานปกติต้องบอกอย่างนี้นะงานปกติเราก็เยอะอยู่แล้วยังมาขอความช่วยเหลืออยู่เป็นช่วงๆทำให้เราเสียเวลานะครับเสียเวลาเนาะงานแบบปุบปับอะไรแบบเนี้ยนะครับจะเข้ามาเยอะหน่อยนะในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับชาวราศีสิงห์นะคนที่ทำงานประจำนะก็อยู่ในช่วงของเรียกว่า มีแนวโน้มเนาะโดดเด่นเข้าตานะอยู่ในช่วงประเมินผลต่างๆก็เดี๋ยวรอผลนะครับของการ ของในเรื่องของการทำงานนะครับอาจจะช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะ นะครับ ถ้างานที่ทำนะครับเป็นในเรื่องของธุรกิจนะครับก็จะสร้างเงินค่อนข้างเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับในช่วงนี้เนาะจะมีลูกค้าเข้ามาใครที่ก่อนหน้านี้ลูกค้าไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวจะเริ่ม มี เรียกว่าลูกค้าเข้ามาสนับสนุนเนาะใครที่ทำเรื่องการค้าขายนะครับนายหน้าจะปังมากนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับยิ่งทำยิ่งรวยนะครับยอดพุ่งนะครับ แต่ว่ายิ่งทำยิ่งรวยเนาะแล้วก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าเป็นเหนื่อยแล้วเขาเรียกว่า คุ้มที่จะเหนื่อยเนาะรายได้จากการทำธุรกิจนะต่างๆนะโดยเฉพาะพวกทำเกี่ยวกับความสวยความงามบิวตี้ต่างๆเนาะหรือว่าทำในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับการบันเทิงนะครับเกี่ยวกับงานบันเทิงต่างๆ entertainment เนาะตรงเนี้ยใครที่ยิ่งทำเนาะมันดวงมันเปิดนะครับยิ่งทำก็ยิ่งได้นะครับ นะแล้วก็อาจจะชาวราศีสิงห์นะครับช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการอบรมนะครับประชุมหรือว่าต้องไปพบปะลูกค้าผู้คนต่างๆนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าประชุมบ่อยหน่อยเนาะหรือว่าไปพบปะเดินทางต่างๆประชุมสัมมนาอะไรต่างๆนะ team building นะก็จะวุ่นวายสักหน่อยนะครับช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะพลิกแพลงแก้ปัญหาได้เก่งนะมีโชคเรื่องงานด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ งานต่างๆที่ติดขัดนะครับก็ผ่านพ้นอุปสรรคนะครับมีโอกาสที่จะขยับขยายด้วยนะครับหรือว่าขยับขยายทางธุรกิจหรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับธุรกิจนะครับที่ทำอยู่เนาะก็มีพวกโปรเจกต์ใหม่ๆสินค้าใหม่อะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงค่อนข้างเปิดเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะเรื่องของงานนะครับดาวงานนะครับมีดาวพฤหัสมาเล็งอีกนะครับมีดาวเกตมาอยู่ในเดือนการงานนะโหนี่ต้องบอกได้เลยว่างานจะดีแก้ปัญหาเก่งแน่นอนนะครับได้ทั้ง พระเกตได้ทั้งมฤตยูนะครับดาวพฤหัสโอ้โหไม่ว่าจะยากแค่ไหนพลิกแพลงแค่ไหนนะเราเอาอยู่นะครับงานเข้าทางอะไรที่ทำนะครับก็จะสำเร็จนะเรียกว่างาน หรือว่าเข้าทางอ่ะนะครับ อีกทั้งงานนี่มีโชคนะครับมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆนะครับหรือว่าทางไกลต่างประเทศหรือว่าจะทาง ช่องทางที่เป็นในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับ ศัตรูคู่แข่งนะครับหายไปนะครับทีมงานเพื่อนลูกน้องช่วยเหลือดีนะครับ มีนาย support ที่ดีนะครับหรือว่าในเชิงของ ธุรกิจค้าขายก็อาจจะมองว่าลูกค้านะครับ ให้การสนับสนุนก็คือเข้ามาใช้บริการเข้ามาซื้อสินค้าดีนะครับ นี่คือเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือว่าก็ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็เหนื่อยนะแต่ก็เป็นการเหนื่อยงานเหนื่อยแล้วได้เงินนะได้ค่าคอมอะไรต่างๆนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการเงินตรงๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างการเงินก็จะมีเขาเรียกว่ามีรายจ่ายมากนะครับเกี่ยวกับ อาจจะเป็นงานทั่วไปนะงานเลี้ยงส่งงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำรุ่นต่างๆนะรวมไปถึงช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงจ่ายแน่นอนก็คือ กฐินนะครับ วัดต่างๆเนาะก็มีการระดมทุนนะครับไปทำนุบำรุงเนาะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยก็อาจจะมีช่วงนี้ก็ใจบุญนิดนึงนะมีพระเกศเข้ามานะครับเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะเนาะก็จะไปเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของ การทำบุญนะครับ ในเรื่องของงานนะครับเรื่องของธุรกิจนะเขาเรียกว่าสร้างเงินสร้างรายรับเข้ามามากนะแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ที่ขยันเท่านั้นนะถึงจะได้ตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่านั่งรอแล้วก็บ่นว่าไม่เห็นดีขึ้นนะครับเงินไม่มานะครับก็ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานเงินไม่มาแน่นอนนะชาวราศีสิงห์ต้องบอกงี้นะครับใครที่มีเกณฑ์ที่จะ เจรจาต่อรองนะครับ นะครับเจรจาเรื่องธุรกิจนะเรื่องรายได้เรื่องการปิดดีลนะครับปิดยอดต่างๆจบแล้วได้เงินนะต้องบอกอย่างนี้ว่ามีโอกาสที่จะเจรจาค่อนข้างที่จะสำลิดผลหรือว่าสำเร็จผลนะ นะครับได้เงินกลับมานะครับมีโอกาสนะครับได้ใช้ช่วงนี้นะครับก็คือมีเงินหมุนเข้ามาแล้วก็มีโอกาสซื้อของที่ถูกใจโดยเฉพาะที่เราเคยเล็งไว้นานๆนะครับไถฟีดดูเรื่อยๆดูราคาลดหรือยังช่วงนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องซื้อของลักษณะแบบนี้หรือว่าเป็นเรื่องของคนรักเนี่ยซื้อของมาให้นะครับซื้อของมาให้ ก็เป็นไปได้นะครับมีโอกาสได้เงินพิเศษเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมมิชชั่นต่างๆโบนัสต่างๆหรือว่า รายได้ที่ไม่ได้นึกไม่ได้ฝันอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นเงินพิเศษเข้ามานะครับดาวเกตเล็งดาวการเงินดาวพุธนะครับแล้วก็ ดาวพุธที่เป็นเรื่องของดาวการเงินแล้วก็ ดาวที่เป็นเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเรื่องเงินและโชคลาภให้เป็นที่น่าพอใจนะครับการเงินเนี่ยคล่องตัวหมุนเรียกว่าหมุนได้ดีเลยนะครับหมุนได้ดีไม่ติดขัดนะครับในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์นะครับมีโชคลาภ นะครับจากดาวเกตแล้วก็เรื่องของ ดาวเกตเนาะเล็งการเงินดาวพุธอยู่นะครับก็จะทำให้มีโชคลาภนะครับ ดูความรักครับดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับจรอยู่ในเรือนปัตตานีนะครับความรักก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับแต่ก็มีดาวพระราหูนะที่เป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ยอยู่เป็นคู่มิตรอยู่นะครับประคับประคองนะครับอาจจะทำให้เกิดเรื่องปัญหาต่างๆที่มีค้างคานะครับ มานานเขาเรียกว่าพลิกร้ายกลายเป็นดีเนาะมันก็คือมีปัญหาเรื่องของอริอุปสรรคต่างๆนะครับเรื่องของความรักนะเสร็จแล้วเข้าเรือนมรณะนะครับทำให้เขาเรียกว่าปัญหามันอาจจะจบไปก็ได้สำหรับใครที่มีปัญหาที่มันเรื้อรังมานะครับแล้วก็ติดตามกันมานานละนะครับแต่ว่ายังแก้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็อาจจะเขาเรียกว่า อาจจะทำให้ปัญหาเนี่ยที่มันมีมาเนี่ยมันเรียกว่ามันจบไปได้นะครับเนื่องจากว่าอริลงมรณะนะอุปสรรคอะไรมันหายไปเฉยเลยนะ ก็เป็นไปได้สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์นะครับแต่ว่าสำหรับรักใหม่นะครับอาจจะยังไม่มีเข้ามานะเรียกว่า โฟกัสเรื่องงานดีกว่านะครับเพราะว่าพอยิ่งทำงานเงินก็เข้ามาความรักไม่ได้ให้เงิน นะครับให้แต่ปัญหาเผลอๆเสียเงินด้วยนะครับเรื่องของความรักนะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ข้ามๆไปก่อนนะครับโฟกัสเรื่องอื่นนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่คุยอยู่แล้วนะครับก็ปกติครับก็ดำเนินการปกติไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับคนที่เป็นเรื่องของรักออนไลน์นะครับทางไกลนะครับเขาเรียกว่ายังดีอยู่เนาะเรื่องของความรักที่ห่างกันไกลหรืออยู่คนละประเทศนะครับอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ได้นะครับ ภาพรวมนะครับคนโสดนะครับมีเกณฑ์ return กับคนเก่าหรือคนที่เคยคุยด้วยนะครับกลับมาคุยกันอีกครั้งแต่ระมัดระวังนิดนึงปัญหาเดิมๆนะครับ นะระมัดระวังปัญหาเดิมๆว่าดูเขาปรับตัวหรือยังนะครับมีหลักฐานไหมนะคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนว่าจะเอาอย่างไรนะครับ อาจจะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคนมีคู่แล้วนะและอย่างหนึ่งเรามีเสน่ห์นะครับคนโสดเนี่ยหรือ เราจะมีเสน่ห์พิเศษนะก็จะมีเข้ามาเลือกค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าเลี่ยงได้รอได้นะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับรอให้ผ่านครึ่งเดือนแรกไปก่อนนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะพบปัญหาความรัก รักมือที่3หรือว่าเรื่องของการห่างเหินกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องความรักได้นะครับแต่ไม่ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะครับประคับประคองไปกันได้นะครับ แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยต้องบอกว่าคนรักเนี่ยยังคอยช่วยเหลือเราได้ดีนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับข้อควรระวังของชาวราศีสิงห์ครับ ระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับสร้างปัญหาลุกลามนะครับต้องใจเย็นและมีสติอย่าวู่วามนะครับ มีโอกาสที่จะ เรียกว่าเกิดปัญหาลุกลามใหญ่โตได้นะครับ ระวังเรื่องของถูกหลอกนะครับทั้งมิจฉาชีพ call center ต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับคนใกล้ชิดนี่แหละนะครับที่จะมาหลอกนะครับเอาเงินไปหรือว่าถูกโกงไม่รักษาคำพูดนะครับทำให้เราเสียหายได้นะครับ ระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆโดยเฉพาะจากการเดินทางนะครับระวังเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของภูมิแพ้ทางระบบทางเดินหายใจกระดูกต่างๆนะครับระวังความโลภจากการเสี่ยงโชคนะครับเพราะว่าเราจะลงมือหนักนะครับพระราหูนั่นเองนะครับจะทำให้เราเนี่ยหน้ามืดตามัวแล้วก็เกิดความโลภลงทุนหนักในการเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะแต่ยังไงก็ตามนะครับ โชคลาภจากการเดินทางคนในครอบครัวเลขเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเนี่ย ยังมีลุ้นนะเรียกว่าให้โชคได้นะครับ ระวังเรื่องของ สุขภาพนะครับภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจกระดูกต่างๆนะนี่ต้องระวังนะ ระวังความโลภจากการเสี่ยงโชคลงทุนหนักนะครับคนที่อยู่ต่างประเทศดีนะคิดทำอะไร ให้รีบทำนะเพราะว่าดวงเปิดนะครับว่าจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับชาวต่างประเทศนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตานะครับของชาวราศีสิงห์ครับ ประจำครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2566 ครับผมและนี่คือดวงของชาวราศีสิงห์ครับ ดีครับผม